สวัสดีครับ เช้านี้ ชมพระอาทิตย์ขึ้น เดี๋ยวสักครู่ก็ชมทะเลหมอกนะครับ เรามาชมด้วยกันนะครับ ความงามของดอยผางามนะครับ
ในถุงนอนก็
หมูแดดเดียวนี่
เริ่มสว่างแล้วครับ แสงอาทิตย์เริ่มโผล่ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวตอนถวายเพลนี่พี่ เดี๋ยวลงไปข้างล่าง
อ๋อ ได้ละ งั้นก็ใส่ไว้ในถุงนี้ก่อน
เนี่ย ใส่
สีเขียว
อ๋อ ตรงนี้สวย
นี่ให้หมา
ชมธรรมชาติเอานะครับ สุดแล้วแต่ท่านจะจินตนาการนะครับ ก้อนเมฆก็เป็นภาพอะไร
สายัญให้
มองไปทะเลหมอก ทะเลหมอกไม่ใช่ทะเลน้ำ ทะเลหมอก
สวยจังเลย กว้างอะ
เดี๋ยวรอดูตอนที่มีแสงขึ้นมาจะเห็นชัดเจนกว่านี้นะ
โอเค นี่
พร้อมค่ะ หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยวขออีกรูป
โอเค เอาอีกรูปหนึ่งได้ละ เอาอีกรูปหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม อี อี โอ้
อรุณสวัสดิ์
สุดยอดจริงๆ ตัวนะ
เต็มตัว
เต็มตัว
ทั้งครึ่งตัวเต็มตัว
วานนี้คลิปก่อนหน้านี้เป็นคลิปช่วงเย็นนะ ช่วงเย็นก็จะมองเห็นต้นไม้ยอดไม้ธรรมชาติ แต่ยามเช้าๆ นี้เห็นเป็นคลื่น คลื่นหมอก
เต็ม
เขื่อนกิ่วลมช่วย
ของพี่เปิดแฟลชไม่ได้เลยเนี่ย เก็บไว้ในความทรงจำ
หมอกไอน้ำกับหมอกบก
อาจารย์ครับ ขออนุญาต
เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากนะครับ
มาที่ไปครับ
ครับ
เดี๋ยวพระอาทิตย์จะขึ้นดินแล้วนะครับ
ทะเลหมอกที่ดอยฟ้างาม บ้านสาแพะ อำเภอแจ้ห่ม
ครับ เป็นทะเลหมอกที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวจะขอทราบรายละเอียดจากพระอาจารย์ท่านพระครูสันติพนารักษ์ ด็อกเตอร์นะครับ วันนี้ได้ขึ้นมาตรงนี้ด้วย กราบนมัสการครับอาจารย์ ง่ายๆ
เชิญทุกท่านขึ้นมาชมได้นะครับ ความสวยงาม
การออกกำลังกายไปด้วยครับ
ดอยผางาม
เที่ยวขึ้นมาหลายคนหลายท่านเนาะ มีหลายคณะด้วยกัน ก็ขึ้นมาชมกัน
งามเนาะ
เออ ดู แสงเจ็ดหม้อดู
โอ้ นี่เข็มหม้อนี่
นี่ อันนี้ทิ้งขยะ
มัวไปเนาะ
มัวไป
อันนี้มัวไป
พาโนรามามันก็เลยเก็บได้กว้าง
สวยจัง
บางๆ บางวันก็หนากว่านี้
หมอกหรือควัน
เราชมทะเลหมอกทิศ ตะวันตกนะครับ ติดกับแม่น้ำ ตอนนี้หมอกเริ่มจางขึ้นแล้วครับ เพราะพระอาทิตย์จะขึ้นแล้วนะครับ ชมความงามของธรรมชาติของหมอก ดอยผางาม ทุกท่านได้ชมแล้วก็มา ชมด้วยตัวเองนะครับได้นะครับ จะได้เห็นกับ ธรรมชาติ เดินขึ้นมาโดยธรรมชาติ จะได้สวยงามกว่านี้อีกนะครับ บางเช้ามาหมอกจะหนาทึบกว่านี้นะครับ วันนี้มันมีอากาศสีครึ้มๆฟ้าครึ้มฝนนะครับ มาชมด้วยตัวเองนะครับ จะได้รู้ครับ ขอเชิญมานะครับ ทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้นะครับ มาได้ที่บ้านสาอำเภอเจ้าห่มจังหวัดลำปาง บ้านสาแพะนะครับ จินตนาการเอาครับว่าก้อนเมฆ ภาพ ทะเลหมอกเป็นภาพอะไรบ้างนะครับ แล้วแต่ท่านจะจินตนาการเอานะครับ
อ่ะลงมา เป็นหอมดอก
ป้าขอก่อน
ศิลปะ
กินข้าวหลามกันบ่
โขกไม่ใช่กอก
อาจารย์เป็นผู้พัฒนา
เป็นมานาลัว มันไปจะลุ
เป็นผู้วางแผนหมดเลย
ได้ยังจ๊ะ
จริน
สำรวจ
ได้ไหมลูก
เกี่ยวในลำปางนี่ยังคนเกี่ยวเยอะ
ประมาณ6 นาฬิกา
ใส่ยังแข็งแล้ว
ใครต้องเอาไม้ก่อนเอาไม้กัน
ฮะ
เอาไม้ก่อน ใส่ของเสียไปตัวก็ได้
นะ
ว่าแข็งแล้วใส่กระเป๋าไว้แข็งเลย
หลาม
ถ้าใส่ยังงาขี้มอนอ่ะ
ครับตำงาใส่
ใส่เกลือหน่อยนะ
เกี๊ยวหน่อย
เออ
ครับอร่อยอยู่
ใช่ครับ
เอา อืม
หน้า
นี่ในเฟซ
ใส่หน้าไปเหมือน
ตอนเช้า สวย
แสงอาทิตย์ก็นานขึ้นนู่นเนี่ยเนาะ
เมื่อกี้ส่งไปละ เหลือภาพที่ถ่าย ไม่ได้ดูเหมือนกันนะ น้องก็ถ่ายอยู่ จะไปถ่ายไว้ใจได้ สวย แน่ โอเค ได้ สวย สวย
ตรงไหม ตรงไหม
โอ้ สวยมากเลย น้องขอบคุณมากนะลูก ถ่ายภาพให้สวยจริง ถูกใจป้ามาก เดี๋ยวให้กินข้าวหลาม เอา ไม่ เนี่ย เขาเผานี่ไงลูก เนี่ย เผาใหม่ๆ เลย อ่ะลูกอ่ะ
เผาเมื่อเช้านี้
ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ
ฮะ
ได้แล้วครับ
อ๋อ โอเค
ไปดูป่าข้าวโพดดู
กินข้าวหลามเลย เดี๋ยวจะได้มีแรง เออ เออ
ตอนไหน
ฮะ
ตอนไหน เนี่ย
เอา
เดี๋ยวผมลง
หลังจากชมทะเลหมอกแล้วเรามากราบพระกันนะครับ ขอพรพระพุทธเจ้า พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ใครได้ชมคลิปนี้ ขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ ชมคลิปต่อไปข้างหน้านะครับ